วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา
เมื่อวันตี้ 11 กรกฎาคม 2557 ตี้ผ่านมา ตางสวนสัตว์เจียงใหม่ ร่วมกับคสช.ได้จัดงาน คืนความสุขทันที แอ่วฟรีสวนสัตว์เจียงใหม่ โดยในงานมีกิจกรรมมากมาย หื้อผู้คนตี้เข้าไปแอ่วสวนสัตว์เจียงใหม่ได้ร่วมสนุก รับของรางวัลกลับบ้านกั๋นอย่างถ้วนหน้า ซึ่งงานในครั้งนี้ถือว่าได้รับผลตอบรับดีมาก เนื่องจากว่ามีประชาชนจำนวนนักเข้าร่วมงานกั๋นอย่างคับคั่งตลอดทั้งวันเลยทีเดียวเจ้า
แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้จะขอสู้กับอันตรายชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่ายนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจง
ครับเชียงใหม่เพราะว่าเป็นการคืนความสุขให้กับประชาชนในพื้นที่จริงๆคนมาร่วมจำนวนมากเลยนะครับวันนี้ครับโอกาสอย่างนี้เนี่ย รถติดตั้งแต่ข้างนอกมาจนถึงข้างในเลย ได้เห็นแนวใบหน้าของประชาชนที่มาพาลูกหลานรวมทั้งชาวต่างชาติมาคือกิจกรรมตรงนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่เช้าจนถึง6 โมงเย็นนะครับวันนี้ก็อย่างที่ว่ากิจกรรมวันนี้ ค่อนข้างที่เรียกว่าทุกคนได้ให้ความร่วมมืออย่างดีมากเลยนะครับแล้วทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนกับพี่ๆสื่อทุกคนนะครับที่มาในวันนี้
วันนี้ก็ทางสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับวันที่ 11 กรกฎาคมนะครับก็เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์ฟรีนะครับตามนโยบายของ คสช. นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อความสุขของประชาชนนะครับ กิจกรรมของสวนสัตว์มากมายนะครับ ก็มีดนตรีจากททบ 33 นะครับ แล้วก็มีดนตรีจากวงดนตรีของประชาชนนะครับ ครับ วันนี้โอ้โห ชื่นใจครับ เพราะว่าตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ 7 โมงเช้าประชาชนก็ทยอยเข้ามาแล้วครับ ในตอนนี้แน่นไปหมดแล้วครับ
กิจกรรมในวันนี้นะครับ ตั้งแต่เราเปิดสวนสัตว์เชียงใหม่มาเนี่ยเป็นปีที่ 36 เนี่ย มีวันนี้วันแรกนะครับที่คนเข้ามาเยอะมากมากเป็นประวัติการณ์ครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าคนจะเข้ามาขนาดนี้นะครับ ซึ่งเป็นการคืนความสุขให้แก่ประชาชนโดยแท้จริง
ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ความสุขจะคืนมาประเทศไทย